สวิตช์มาทางนี้ก่อนนะคะ แล้วก็น้อง MT อะค่ะ คุณอามี่ไปรอที่บอร์ดได้เลยค่ะ ทั้ง9สาย
น้องเป็นทีเดิน เดินจากนี้มานะ
ใช่ค่ะต้องซูมที่รูปใหญ่ไว้นะคะ
เดินจากข้างนอกเข้ามา
จังหวะที่น้องเขามูฟมานะคะ
ครับพอพูดเสร็จแล้วเดินเข้ามา
ประโยคว่าแล้วตอนนี้ถ้าเกิดทุกท่านพร้อมแล้ว
พี่ให้มันสวยได้เป็นภาพนิ่ง
เราไปดูบรรยากาศภายในงานกันเลยค่ะ แล้วหนูก็จะเดิน
ตรงที่ ป้ายงานนะคะ ในระดับนั้นนะคะ คุณอามี่ต้องพร้อมนะคะ อยู่ที่บอร์ดนะคะ ทั้ง9สายพันธุ์
เอานี้นะอยู่นี่นะ
น่ารับประทานค่ะดูเผินๆนะคะ จะคล้ายกับสาลี่บ้านเรานะคะ ผลใหญ่และเนื้อแน่นค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ รับทราบไปถึง 9 สายพันธุ์นะที่เรานำมาจัดแสดงในวันนี้
ค่ะอยากให้พูดถึงมางานวันนี้นิดนึงค่ะว่า
ค่ะ งานวันนี้นะคะก็เป็นงานเปิดตัว Apple Aomori นะคะทั้งหมด 9 สายพันธุ์เลยก็คือใครที่ชื่นชอบนะคะแอปเปิลของญี่ปุ่นก็อยากให้ลองมาทานกันได้นะคะคือจะบอกว่าอร่อยทุกสายพันธุ์เลยแล้วแต่ละสายพันธุ์เนี่ยก็มีเอกลักษณ์ของแต่ละสายพันธุ์ไม่เหมือนกันรสชาติก็จะไม่เหมือนกันแล้วในเรื่องของแบบการดูแลใช่ไหมคะก็แบบโอ้โฮพิถีพิถันมากกว่าจะออกมาเป็นแอปเปิลลูกหนึ่งค่ะอืม
แล้วความพิเศษของ แอปเปิล อาโอโมริคืออะไรบ้างคะ
ค่ะ เพราะว่าเรื่องของการดูแลค่ะ คือแต่ละสายพันธุ์คือมีการดูแลพิถีพิถันมากจริงๆ มีการเก็บความเย็นก่อนที่จะส่งมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบคือเนื้อแอปเปิลเขาจะแบบฉ่ำมาก คือตัดกินออกมาแล้วแบบคือแบบเขาเรียกว่าอะไร คือเนื้อแน่นๆจริงๆอะค่ะอืม
อืแล้วก็เห็นว่าเคยไปเมืองอาโอโมริมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็ประทับใจอะไรบ้างคะที่นั่น
โอ้โฮที่นั่นประทับใจเยอะมากนะคะเพราะว่าเหมือนเป็นจริงๆเหมือนเป็นเมืองที่เพราะว่าช่วงนั้นที่แพทไปอะคนไทยแทบยังไม่ค่อยรู้จักแล้วก็จะเป็นเมืองที่น่ารักมากแบบคนก็จะน้อยๆมีเป็นฟาร์มเป็นสวนเสียส่วนใหญ่ค่ะแล้วเราก็มีโอกาสได้ไปเก็บแอปเปิลแล้วก็ได้ทานที่สวนเลยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบดีมากค่ะ
อย่างฮันนีมูนเห็นว่าจะไปญี่ปุ่นเนี่ยจะมีแผนไปที่นั่นไหมคะ
ไม่รอบนี้น่าจะไปฮอกไกโดค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็ได้ลองชิมวันนี้ค่ะชอบสายพันธุ์ไหนมากที่สุด
ที่ลองใช่ไหมคะชอบโอริงค่ะแล้วก็ชอบซันฟูจิอืม
อืม
ก็จะแบบหวานฉ่ำแอบอมเปรี้ยวนิดนึง
ค่ะ
อืม
ถ้าว่าคนที่อยากมาหาซื้อแอปเปิลอาโอโมริซื้อได้ที่ไหน
อืม ค่ะ ก็ซื้อได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเลยค่ะที่ท็อปที่เซ็นทรัลนะคะแล้วก็ที่ ฟู้ดแลนด์ค่ะ
อยากให้ฝากถึงคนที่ชื่นชอบอาโอโมริให้มาช่วยให้อุดหนุนนะคะ
ได้ค่ะก็อย่างที่บอกนะคะถ้าเกิดว่าใครแบบว่าอยากลองหรือยังไม่มีโอกาสได้ลองหรือใครที่ลองแล้วนะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แอปเปิล Aomori เข้าแล้วนะคะก็จะเข้าแค่ช่วงหนึ่งแหละเพราะว่าเป็นเรื่องฤดูด้วยใช่ไหมคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวเตรียมถ่ายรูปพักช็อต แถวถ่ายตรง backdrop ก่อนก็ได้นะ เอาไปถ่ายตรงไปตรงนั้นก่อนก็ได้ตรงนั้นเขา ค่ะเอาแบบไม่ถือก่อน